สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้นะครับมีตัวนี้มาให้ดูกันนะครับ เป็นปากกา capacitive อีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งได้มานะครับ ตัวนี้เจ๋งดีเจ๋งดีนะครับ เพิ่งมานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีบริษัทไหนทำนะ เท่าที่ผมเห็นมีตัวนี้ตัวแรก ตัวนี้ก็คือมันเป็น capacitive pen แบบ Dual Mode นะครับ ก็คือใช้ได้ทั้งสองระบบ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันว่าทำงานกันยังไง เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องก่อนนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็มีปากกาแบบนี้อันหนึ่งนะครับ เป็นทรงดินสอนั่นแหละนะครับ แล้วก็คู่มือหนึ่งอันกับสายชาร์จแบบ Type C หนึ่งเส้นนะครับเอ่อรายละเอียดด้านนอกเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็เป็นตัวดินสอปกตินะครับ โดยที่จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ รวมถึงจุกยางอันนี้นะครับ ไว้ปิดช่องชาร์จ ก็เป็นช่องชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี ตรงนี้นะครับ สามารถเอาสาย ยู เอส บี ซี ที่เขาให้มาเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อทำการชาร์จนะ ประมาณนี้นะครับ ก็มีจุกยางมาให้ปิดได้นะครับ มันจะได้ไม่เป็นรูโบนะครับ หัวเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหัวเนี่ยเป็น เป็นทิปแบบ เดี๋ยวนะครับ มาดูก่อน เนี่ยนะครับ เป็นแบบเนี้ยนะครับ มันจะเป็นกึ่งกึ่งพลาสติก แล้วก็มีเคลือบตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่ปลายหัวนะครับ อย่างนี้นะ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูแล้วกัน อ่า เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือมันเป็นสอง layer นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าตรงนี้ท่อนนี้ก็เป็นพลาสติกแหละ แล้วเขาก็เคลือบอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้นะครับ ให้มันลื่นนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ปลายทิปมันอีกอันหนึ่งนะครับ โดยที่อ่าตัวหัวเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะครับ ผมบอกว่าให้หมุนตรงนี้ออกมาอย่างนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงไอ้เปลือกนี้ออกได้เลย เขาให้อะไหล่มาหนึ่งชิ้นมั้งครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ จุดเด่นของปากกาตัวนี้อ่าหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นผมทำรีวิวปากกาไปแล้ว โดยที่ผมขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ โดยปากกาในท้องตลาดเนี่ย เท่าที่เราเห็นนะครับ มันจะแบ่งเป็นสองหมวดก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้นะ ก็คือหมวดแรกนะครับ ก็คือแบบปากกาแบบพวก passive นะครับ คือแบบที่มันไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ที่หัวมันจะเป็นแป้นกลมๆพลาสติก อย่างพวก Joyroom อะไรเงี้ยนะครับ ไอ้พวกนั้นนะมันจะเขียนได้ทุกทุกอุปกรณ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone อะไรก็ตามแต่มันเขียนได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าอ่ามันอาจจะต้องแบบมีการสัมผัสจอที่แนบสนิทเต็มแป้นมันนิดนึงมันถึงจะเขียนได้ เพราะว่าหัวมันเนี่ยมันมันใช้เป็นแป้นสัมผัสแบบแบบพลาสติกเหมือนแทนนิ้วมือเราอะนะครับ ทีนี้อ่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาก็จะมีออกแบบพวก Active มา Active นี่ก็คือเหมือนกับแบบพวกที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ก็คือใช้แบตเตอรี่ในการทำงานข้อดีของแบบแบตเตอรี่เนี่ยก็คืออ่ามันก็สามารถเขียนได้ smooth กว่า เพราะว่ามันมันไม่ต้องออกแรงกดลงไปมากให้หัวมันเต็มแป้นนะครับ เพราะว่าจะสังเกตว่าพวกที่ใช้แบตเตอรี่เนี่ยหัวจะเป็นเล็กๆได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยที่พอเรามาพูดถึงเรื่องแบบ Active นะครับ ก็คือแบบที่มีแบตเตอรี่เนี่ยปัจจุบันก็จะมี สอง รุ่นอีกนะครับ ที่ผมเห็นนะ ก็คือรุ่นแรกเนี่ยจะเอาไว้ใช้ทั่วๆไปเลยนะครับ เป็นรุ่น Common เลยก็คือแบบเขียนบน iPad ก็ได้เขียน iPhone ก็ได้เขียนอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราเขียน iPad มันจะประสบปัญหาอย่างหนึ่งคือมันวางมือเวลาเขียนไม่ได้นะครับสำหรับรุ่นที่เป็น Common นะนะ แต่มันจะสามารถเขียนได้ในทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรืออะไรก็ตามแต่อีกรุ่นหนึ่งซึ่งออกก่อนมามาก่อนตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่แบบเอาไว้เขียนบน iPad อย่างเดียวนะครับ ซึ่งอันนั้นอ่ะจะเขียนบน iPad รุ่นที่รองรับ Apple Pencil นะครับ ผมก็จำไม่ได้แม่นๆนะว่าตั้งแต่รุ่นอะไรขึ้นมา แต่ว่าเอาเป็นว่าท่านที่จะหาซื้อรุ่นแบบนั้นไปใช้อ่ะก็ต้องดูว่าสเปค iPad ที่เราใช้เนี่ยมันรองรับ Apple Pencil หรือเปล่านะครับ Apple Pencil หนึ่ง นะ ถ้าเกิดว่าใช้ได้ปุ๊บเนี่ยไอปากกาแบบนั้นมันก็จะใช้งานร่วมกันกันกับตัวอ่า iPad เราได้นะครับ โดยที่ iPad เท่าที่รุ่นใหม่ๆเนี่ยรับหมดแล้วนะครับ iPad mini ห้า iPad Gen เจ็ด อะไรเงี้ยนะครับ Gen หก Gen เจ็ด รับหมดแล้วนะครับอ่ะก็พูดมายืดยาวนะครับ เพื่อจะมาพูดถึงตัวนี้นั่นเอง ทีเนี้ยตัวเนี้ยมันออกมาแก้ปัญหาอย่างที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้เป็นปากกาแบบ Active นะครับ เพราะว่ามีแบตเตอรี่ในตัว แต่ข้อดีของมันก็คือมันมีโหมดให้เลือกใช้นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นปากกาเขียนจอแบบที่มี สอง โหมดอยู่ในตัวเดียวนะครับ ก็คือโหมด Common แล้วก็โหมด iPad นะครับ ก็คือถ้ามันอยู่ในโหมด Common เนี่ย มันจะเขียนได้ทุกอุปกรณ์เลย เท่ากับว่าถ้าเราซื้อรุ่นนี้ไปอ่ะอ่า เราจะเขียนอะไรก็ได้นะครับ โดยที่ถ้าอุปกรณ์ตัวไหนมันไม่รับ iPad ระบบ iPad เราก็ใช้โหมด Common นะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้โหมด iPad นะครับ เราก็สามารถไปใช้กับรุ่น iPad ที่มันรองรับได้ มันก็จะสามารถเขียนแบบวางมือได้ โดยที่วิธีการเปิดปิดวิธีการปรับโหมดเนี่ยค่อนข้างเข้าใจง่าย มันมีสวิตช์อยู่บนนี้อันเดียวนะครับ ปุ่มนี้นะครับขาวๆขุ่นๆนี้นะครับ ให้เรากดไปนะครับ ทีแรกนะครับ ทีแรกเนี่ยจะเป็นเอ่อ iPad โหมดนะครับ ไฟจะเป็นสีขาวแบบนี้ อย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็ถ้าเรากดอีกครั้งจะเป็นไฟสีฟ้าเห็นไหมครับ สีฟ้านี่คือ Common Mode นะครับ สามารถเขียนได้ทุกอุปกรณ์ กดอีกทีคือปิดง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัว all in one เลยนะครับ เป็นตัว dual dual mode นะครับสำหรับ iPad แล้วก็อุปกรณ์ทุกชนิด ทีนี้เรามาลองดูกันว่าใช้งานได้จริงอย่างที่ผมบอกไหมอ่ะ เราเริ่มกันด้วยอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น iPad mini เดี๋ยวผมปิดไฟตรงนี้ให้ก่อน ได้ไม่สะท้อน อ่ะ นี่นะครับ อันนี้เป็น iPad mini นะ จะสังเกตว่าเดี๋ยวผมลองเปิดโหมดแรกดูก่อนนะครับ สีขาวนะ นี่นะครับ อันนี้คือโหมดไฟขาวนะครับ นี่นะครับ ก็เขียนได้ปกตินะครับ นี่ โดยที่สีขาวเนี่ยก็คือโหมด iPad นะครับ จะสังเกตว่าผมเอามือแตะไว้บนจออย่างนี้นะครับ มันก็ยังคงเขียนได้เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยผมเอานิ้ววางไว้นะ มันก็ยังเขียนได้นะครับ เอามือทาบไว้ทั้งมือก็ยังคงเขียนได้นะครับ แบบนี้นะ ทีนี้ขออนุญาตลบก่อน เอาใหม่ นะครับ อ่ะแค่นี้พอ ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดสีฟ้านะครับ โหมดนี้คือโหมด Common Mode นะครับ โหมดนี้จะเป็นโหมดที่ ใช้เขียนได้ในทุกอุปกรณ์ไม่ใช่เฉพาะ iPad นะครับ จะสังเกตว่า มันเขียนได้เหมือนกัน นะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ว่าพอผมเอามือไปแตะมันเขียนไม่ได้เห็นไหมครับ มันจะเป็นการเลื่อนจอ เนี่ยนะครับ มันจะมันเวลาแตะปุ๊บมันจะเขียนไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะติดติดดับดับมันเหมือนกับว่ามันไปทำความเข้าใจว่าเออเราไปสัมผัสจอสองปุ่ม ทีนี้วิธีกลับก็คือให้ผมกดปิดนะครับ แล้วก็กดใหม่ทีเป็นแบบนี้ นะครับ อ่านะครับ แบบนี้นะครับ เป็นโหมดสีขาว ทีเนี้ยผมสามารถแตะจอแล้วเขียนได้ปกติเห็นไหมครับว่ามันจะไม่สะดุด ก็คือมันสามารถใช้ได้สองโหมดเลย อย่างนี้นะครับ สำหรับโหมดตัวนี้นะครับ โหมดสีขาว อ่า ทีนี้ลองใหม่ แล้ว iPad เนี่ยเราเสร็จละ ข้ามไป ทีนี้ผมจะลองบนโทรศัพท์ดู สักครู่นะครับ อ่า อันนี้เป็นโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ทีนี้ผมจะลองนะ โหมดแรกคือโหมดสีขาวนะครับ นี่นะครับ มันเขียนไม่ได้ เห็นไหมครับ คือไอ้โหมดสีขาวเนี่ยมันคือโหมดเฉพาะ iPad นะครับ เป็นโหมด iPad เพราะฉะนั้นพอเรามาเขียนบนจอโทรศัพท์มันเขียนไม่ติด เห็นไหมครับ นี่นะ ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนโหมดเป็นสีฟ้าปึ๊บ นะครับ มันจะเขียนได้ละ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เขียนได้แล้ว เนี่ยครับก็ค่อนข้างสะดวกนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ สำหรับปากกาตัวนี้นะครับมันจะมันยังไม่มีชื่อเรียกนะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาเลยนะครับ กล่องมันก็ อ่าเรียบๆไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะไรมาจะมีแค่บอกโหมดมาตรงนี้นะครับว่า เป็นอะไรบ้างคือเวลาชาร์จขึ้นไฟแดงนะครับ เต็มก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เต็มก็ไฟดับไปอ่า iPad โหมดเป็นสีขาวนะครับ Common Mode เป็นสีฟ้าประมาณนี้ยังไม่มีชื่อรุ่นนะ แต่ว่าผมก็จะตั้งชื่อว่า Dual Mode Capacitive Pen แล้วกันนะครับ เวลาสั่งซื้อกันมันจะได้ง่าย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปากกาตัวนี้ในรายละเอียดเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมันเหมือนเอาปากกาแบบ Active สองรุ่นมารวมกันมากกว่า นะครับก็คือรุ่นที่ใช้กับ iPad ได้แล้วก็ รุ่นที่ใช้กับพวกโทรศัพท์ทั้งหลายได้นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็โอเคนะ แม้ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าราคามันยังสูงกว่า รุ่นก่อนหน้าเนี่ยพอสมควรเลยนะ ก็ได้ความสะดวกครับ แต่ว่าเชื่อว่าเดี๋ยวสักพักน่าจะมีรุ่นอื่นมียี่ห้ออื่นทำอะไรออกมาแต่ณปัจจุบันนี้ถ้าใครต้องการก่อนก็คงต้องซื้อตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็ ก็ถ้าถ้าเราไม่นับเรื่องราคาที่มันสูงกว่ารุ่นอื่น พอสมควรเนี่ยผมว่าฟังก์ชันอะไรมันก็โอเคนะ คือเราซื้ออันเดียวนะครับ เราไม่ต้องมานั่งเดาว่าเอ่อ iPad ที่บ้านมันจะใช้ได้ไหมเพราะมันจะใช้ได้แน่ๆนะครับ หรือว่า เราซื้อไปใช้ก่อนนะครับ พอรอบหน้าเราเปลี่ยน iPad ใหม่ เราก็ไม่ต้องไปซื้อปากกาอีกทีนะครับ เพราะว่าเราสามารถเข้าสู่โหมด iPad ที่ทำให้เราเขียนได้สะดวกกว่าเดิมได้เลย นะครับ เพราะว่าผมใช้ทั้ง iPad iPhone เนี่ยจะสังเกตว่าเวลาถ้าเราจะเขียนอะไรสักอย่างบนมือถือครับ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเรื่องมือไปโดน เพราะว่าจอมันเล็กนะครับ แต่ใน iPad อะ ใน iPad นะครับ เวลาเราจะเขียนจริงๆอ่ะส่วนมากมือเรามันจะไปเท้าโดนช่วงตรงนี้นะครับ เรามันจะไปเท้าโดนเพราะมันเท้าโดนมันเขียนไม่ได้เลยนะครับ มันจะเป็นการเป็นยกจอยกจอตลอดเนี่ยนะครับ สมมติผมอยู่โหมดสีฟ้าผมพยายามจะเขียนเขียนเขียนเนี่ยนะครับ มันก็จะชอบไปยกจอแบบนี้นะครับ แต่พอเราเปลี่ยนโหมดขาวปุ๊บเขียนเนียนเลยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ซึ่งมันก็เลยโอเคนะปากกาเนี้ยสำหรับสำหรับการที่แบบเราซื้อทีเดียวแล้วเราก็ได้สองระบบไปเลยนะครับ ที่ที่สำคัญเลยคือขนาดเนี่ยมันจะเท่าเท่ากับ Apple Pencil หนึ่งนี่ผมลองให้ดูเลยนะครับเคสมีที่ใส่พอดีมันใส่ลงไปได้พอดีแบบนี้เลย นะครับค่อนข้างสะดวก นะครับโดยที่เนี่ยมันก็จะไปด้วยกันกับ iPad เราเลยแบบนี้ นะครับใช้งานง่ายแล้วก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับในตัว iPad ที่สำคัญเลยเออในตัวปากกานะครับที่สำคัญเลยคือ แบตเตอรี่ครับผมมันใช้งานได้นานทีเดียวนะครับแบตเตอรี่เวลาเขาใช้กับระบบปากกามันใช้งานนิดเดียวเพราะฉะนั้นท่านที่แบบกลัวว่าแบตมันจะหมดเร็วไหมหรืออะไรผมบอกเลยมันอยู่ได้นานนะครับชาร์จหนึ่งทีเนี่ยเขียนได้นานลืมเลยทีเดียวเหมือนกัน นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัว Dual Mode capacitive pen นะครับก็เช่นเคยนะครับถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะครับก็ติดต่อที่ร้านได้เลยหรือว่า ท่านใดไม่สะดวกนะครับจะติดต่อทางช่องทางอื่นหรือว่าทางตัวแทนจำหน่ายของเราที่จำหน่ายสินค้าทางร้านนะครับก็ได้นะครับ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันทุกท่านสบายใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์ติดตามมานะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ